ไปเที่ยวหนองคายหนึ่งมื้อ มื้อนี้จะไปไส ติดตามคลิปได้เลยเด้อครับ สำหรับการขับรถออกไปเที่ยวของเฮามื้อนี้นะครับ ผมเริ่มต้นที่จังหวัดอุดรธานี เบิ่งการแต่งตัวโลด บ่ต้องบอกครับ แดดฮ้อนแท้แน่นอนนะ ถึงแดดสิฮ้อนจั่งใดครับ สังเกตเบิ่งกางเกงโลด มื้อนี้ผมใส่กางเกงคาโก้ ย่างตุ้มๆ ตุ้มๆ ตุ้มๆ มาเบิ่งแดดอีกรอบ ต่อให้แดดสิฮ้อนปานใดครับ กางเกงคาโก้รุ่นนี้ระบายอากาศได้ดี เพราะว่าเฮ็ดมาจากผ้าร่มนะครับผม ใส่แล้วรู้สึกสบายมาก การเดินทางของเฮานะครับ มื้อนี้เฮาก็จะไปด้วยรถมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับ บอกเลยว่าเปลืองน้ำมันคักนะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ ไปด้วยกัน ไปไสไปกัน ตอนนี้เฮาก็ได้ออกมาจากเมืองอุดรธานีนะครับ ผมสังเกตรถครับ รถลากคันนี้ สัญลักษณ์ของเมืองอุดรอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลตรงข้ามกับหนองประจักษ์นะครับผม สีส้มสวยงามมากเลยนะ เริ่มต้นการเดินทางครับ พี่น้องเบิ่ง อุ้ย แดดฮ้อนหลายครับ แต่ว่าเฮ็ดหยังผมบ่ได้ครับ เพราะว่าตั้งใจสิไปเที่ยวแล้ว ไปเบิ่งครับ สิเป็นจั่งใด เห็นป้ายใหญ่ๆ จั่งซี้ แสดงว่าเฮากำลังมาฮอดจังหวัดหนองคาย ก็ใช้เวลาขับรถมาเกือบ 50 นาที ในที่สุดก็มาฮอดแล้วครับ กับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดหนองคาย บรรยากาศร่มรื่นดีมาก มื้อนี้เด็กน้อยนักเรียนก็มาเที่ยวกันหลาย รถบัสสามสี่คัน เฮ็ดให้บรรยากาศหม่องท่องเที่ยวเฮาบ่เงียบเหงาจนเกินไป ก็ขอแนะนำกับกางเกงคาโก้ยี่ห้อนี้ ถึงอากาศสิฮ้อนปานใดก็ใส่สบาย เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมาจากผ้าร่ม มาถึงเฮาก็ซื้อตั๋วก่อนเลย ตั๋วมื้อนี้ราคา 80 บาท จากนั้นเฮาก็ย่างขึ้นมาชั้น 2 เฮาสิพ้อคนเก็บบัตร เฮาก็ยื่นบัตรให้เขาเจ้า แล้วก็ย่างเข้ามา สำหรับปลาตัวแรกที่เฮาพ้อก็จะเป็นปลาเก๋าตัวบักใหญ่คอยมาต้อนรับเด็กๆ สำหรับโซนแรกเพิ่นก็จะแสดงเป็นปลาน้ำทะเล มีหลายตัวมาก บ่ว่าจะเป็นปลาการ์ตูน ปลาหูช้าง หรือปลาเก๋าตัวบักใหญ่ เพิ่นก็ไว้ต้อนรับ ซึ่งปลาเหล่านี้มันก็หาเบิ่งได้ยาก ถ้าจะไปเบิ่งก็ต้องขับรถไปฮอดทะเล จั่งสิได้เบิ่ง ผู้ใดมีลูกมีหลาน อยากพาลูกหลานมาเที่ยวก็เชิญเลยเด้อครับ โซนต่อไปก็เป็นโซนไฮไลท์ของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดหนองคาย ก็คือโซนปลาน้ำจืด นอกจากปลาน้ำจืด ก็ขอแนะนำกางเกงคาโก้รุ่นนี้ใส่สบาย เพราะว่ามันเฮ็ดมาจากผ้าร่ม เอวสามารถยืดได้ มีสายรัดที่ข้อเท้า กระเป๋า แล้วก็เอวให้ แถมราคาถูกต่างหาก ไปเบิ่งปลากันต่อ จุดต่อไปที่เราจะไปเบิ่งกันก็เป็นปลาน้ำจืด พี่น้องเลือกเบิ่ง อู้ย มีแต่โตเป็นตาแซ่บ ทีแรกผมคิดว่าเป็นปลากระบอก แต่บ่แม่นพี่น้อง เพิ่นว่าปลาม้าว่าซั่น หาเบิ่งได้ยากคัก สำหรับปลาตัวนี้พี่น้องเบิ่งซอยกัน เพิ่นคือขี้คร้านแท้ บ่ยอมเคลื่อนไหวเลย ซิกเนเจอร์ต่อไปก็คงหนีบ่พ้นอุโมงค์ขนาดใหญ่ที่เพิ่นจำลองเอาสิ่งมีชีวิตใต้น้ำมาไว้ให้เฮาได้ชมกัน เพิ่นก็ยังไปจ้างอควาแมนมาให้อาหารปลาให้เด็กน้อยเบิ่ง ตื่นเต้นกันเลยทีเดียวครับ แต่ว่าก็เสียดาย ปลาบึกปลาสวายที่เฮาเคยเบิ่งแต่น้อยๆ ตัวใหญ่ๆ ทุกมื้อนี้เพิ่นก็ได้เหลือแค่ซากมาจัดแสดงโชว์ให้เฮาได้ชมกัน นอกจากนั้นก่อนฮอดทางออก เพิ่นก็ยังมีการจัดแสดงปลาทางลุ่มแม่น้ำอเมซอน อย่างเช่นปลาซิวอ่าว บ่แม่น ผมเว้าเล่น ปลาช่อนอเมซอน หรือปลาอื่นๆ ที่ต่างทวีป เพิ่นก็มีให้เฮาได้เบิ่ง และก็ยังมีปลาหายาก เช่นปลาชะนาก ที่เพิ่นว่าเป็นปลาแซลมอนเมืองไทย เพราะว่าลักษณะปากของเพิ่นยาวคือกัน แล้วก็เพิ่นยังมีปลาอีกหลายชนิดที่ถ่าให้มาเบิ่ง ก็ขอเชิญชวนผู้ใดที่สนใจอยากไปเที่ยว เชิญได้เด้อครับ ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดหนองคาย